โรงพยาบาลธรรมศาสตร์และสปสช.ได้ลงนามความร่วมมือโครงการรักษาภาวะหลอดเลือดสมองอุดตันเฉียบพลันด้วยชุดอุปกรณ์สายสวนลากลิ่มเลือดในระบบบัตรทองหนุนใช้อุปกรณ์การแพทย์ในประเทศราคาถูกลงกว่าครึ่งช่วยให้ผู้ป่วยเข้าถึงได้เพิ่มมากขึ้นค่ะโดยวันนี้ในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการรักษาภาวะหลอดเลือดสมองอุดตันเฉียบพลันด้วยชุดอุปกรณ์สายสวนลากลิ่มเลือดหลอดเลือดในสมองในระบบบัตรทองระหว่างโรงพยาบาลธรรมศาสตร์และสปสช.รองศาสตราจารย์นายแพทย์ดิลกพิยโยไทยผอ.โรงพยาบาลธรรมศาสตร์บอกว่าความร่วมมือครั้งนี้จะสนับสนุนให้มีการใช้อุปกรณ์ลากลิ่มเลือดในหลอดเลือดสมองที่พัฒนาขึ้นจากความร่วมมือของภาครัฐเอกชนรวมถึงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งจากต่างประเทศและโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ทำให้มีราคาถูกลงกว่าครึ่งอยู่ที่ สี่หมื่น บาทและจากการเก็บข้อมูลทางคลินิกยืนยันนะคะว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพไม่ด้อยกว่าการนำเข้าจากต่างประเทศและขณะนี้ได้ขึ้นทะเบียนกับอย.และบัญชีนวัตกรรมไทยแล้วโดยแต่ละปีมีผู้ป่วยด้วยภาวะนี้เข้ารักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ราว หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คนนี่จึงเป็นอีกก้าวสำคัญช่วยให้ผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองได้เข้าถึงการรักษามากขึ้นค่ะ
ด้านนายแพทย์เจเด็จธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสปสช.บอกว่าในระบบบัตรทองปี หกเจ็ด มีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองสูงกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ราย ส่วนหนึ่งมีภาวะอุดตันเฉียบพลันต้องได้รับการรักษาโดยเร็วเพื่อลดความพิการและเสียชีวิต การที่ผู้ป่วยได้รับการรักษาด้วยเทคโนโลยีการแพทย์ขั้นสูงอย่างชุดอุปกรณ์ลากลิ่มเลือดนี้จึงมีความสำคัญช่วยให้พ้นภาวะวิกฤตรุนแรงได้ความร่วมมือในครั้งนี้สปสช.พร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่อพัฒนาระบบบริการให้ผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองได้รับการรักษาอย่างครอบคลุมและร่วมพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ให้มีความเชี่ยวชาญค่ะ
รวมถึงสนับสนุนให้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เป็นศูนย์กลางบริการและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนและสร้างความมั่นคงให้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติต่อไปค่ะ